เราทำการทำความสะอาดเลยเนี่ย ลูกใหญ่คักพี่น้อง ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ อันนี้ลูกเล็กอยู่เนี่ย ก็นี่เลยจ้า อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศเต็มต้นเลยนะจ๊ะ สุกเต็มต้นเลย เนี่ย มาเอาหุ่นให้หมอบ้างเนี่ย เอ้ย เนี่ย อันนี้อันเล็ก เนี่ยจ้ะ เนี่ย ขึ้นให้อยู่เนี่ย โอ้ย หลายลูก หลายลูก เนี่ย หมอได้ต้นไผ่ไอ้นั่น บังให้ พันขึ้นให้ นะจ๊ะ บักบวบก็คือเป็นดอกอยู่ คือบ่ขึ้นให้ โอ้ มึงในจะแม่นฮกคัก โอ้ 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 บ่ได้มา 2 อาทิตย์ บ่แม่น 2 อาทิตย์ดอกพี่น้อง อาทิตย์ที่แล้วก็มา เพื่อหันบ่ได้เอาหุ่นให้หมอ นะจ๊ะ แป๊บเดียวหญ้าขึ้นเลย กุมทีบเลยเนี่ย เอ้ย มึงเนี่ย มึงเนี่ย ดกให้คัก นี่จ้ะ นะ พี่มัน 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 ดกให้ บักพริก เบิ่งแน่พี่น้อง แดงให้ โอ้ย ลูกใหญ่คักเนี่ย ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ให้อยู่เนี่ย พริกแดงเต็มต้นเลย เนี่ย หมอขึ้นให้คักเก็บเนี่ย เนี่ย มาจ้ะ เนี่ยพี่น้อง โหระพา แมงลัก กะเพรามีแค่นี้จ้ะ กะเพรามีแค่สองสามต้นเอง อันนี้มันเป็นคือโหระพา คือเอิ้นโหอีหยังอะพี่น้อง เป็นคือโหระพาเนี่ยจ้ะ เนี่ย ตัดมาแบบนี้เลย แบบยาวเลยจ้ะ มันแดดมันฮ้อนนำ รัดก็เลยตัดมาแบบยาวเลย เดี๋ยวค่อยมาเด็ดเอาจ้ะ เนี่ย ตัดแบบเป็นนี่มาเลย มันสูง มันดก เนี่ยจ้ะ เนี่ย โหระพา โหระพาเยอะเลยเนี่ย เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย เนี่ย เดี๋ยวต้มน้ำฮ้อนลวกไว้เนาะจ้ะ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นม่วงเนาะ โหระพาม่วงอะพี่น้อง หลายอีหลีเด้พี่น้อง มันดก มันดกเนี่ย กินผู้เดียวก็บ่เบิดดอกจ้ะ เนี่ย นอกจากสิมีหมู่พวกเพิ่นมาเล่นนำ อันนี้กระเจี๊ยบ มีแค่สามลูกให้ เบิ่งแน่หน่วยยาวๆ พี่น้องเอ๋ย เนี่ยจ้ะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ อันนี้ เป็นหยังคือเด็ดมาลูกน้อยๆ อะ เอาถิ่มแล้วจ้ะ เครือมันไปอันถืกอันสวนเพิ่น มันไอ้นั่นมันเลื้อยไปสวนผู้อื่นน่ะจ้ะ พวกอันสวนอันคุณตาคุณยายน่ะ นะ เกรงใจเพิ่นก็เลยตัดต้นมันถิ่ม ก็เลยตัดได้มาแค่นี้ ที่จริงมันก็บ่ค่อยได้กินดอกพี่น้อง ปลูกให้ม่วนให้มีความสุขเฉยๆ จ้ะ อันนี้ยอดบวบ ยอดบวบ เอามาแค่นี้จ้ะ นอกนั้นตัดถิ่ม อันนี้ผักชีฝรั่งกินกับส้มตำจ้ะ เนี่ย ใบบ่ค่อยใหญ่ เด็ดหมอเลื่อยมันก็เลยบ่ค่อยใหญ่ ก็เด็ดมาแบบเนี้ย ตัดเอามาเลยจ้ะ ตัดมาเลย อันนี้ แตงกวา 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 เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย ยาวคัก ปลูกได้งามอยู่จ้ะ เนี่ย เนี่ย อันนี้บ่ค่อยได้งามจ้ะ หมออันบ่ค่อยได้เบิ่งไงเนี่ย หมอบ่ค่อยถืกแดดปานใด เนี่ย อันเนี้ยพวกหมอโดนแดดพวกเนี้ย เนี่ย อันนี้พริกไม่รู้มันชื่ออะไรเนาะจ้ะ มันอยู่ประมาณสี่ห้าหน่วยนี่ล่ะ ก็เลยเอามาหน่วยหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้มาเด็ดมา <coughs> เด็ดมาแค่สามหน่วย สามหน่วย ที่จริงบ่ได้เด็ดจ้ะ เนี่ยมันยังน้อยอยู่ มันไอ้นั่น ไปนั่งทับหมอก็เลยหักซ้ำ ก็เลยเอามานำ สิมาเฮ็ดบาร์บีคิวมื้อนี้จ้ะ อันนี้น้ำเต้า ต้นมันตายแล้ว น้ำเต้า น้ำเต้า หน่วยน้อยๆ ต้นมันตายแล้วก็เลยตัดถิ่ม ก็เลยเด็ดมา อันนี้มะเขือเทศสุกให้แค่นี้พี่น้อง สุกให้แค่นี้ ตำบักหุ่งนะจ๊ะ ส้มตำก็แซ่บ ได้กินเล่นก็แซ่บเนาะจ้ะเนี่ย อร่อย อร่อย เนี่ย แซ่บหลาย มื้อนี้ไปสวนมาได้แค่นี้จ้ะ นี่แหละ เดี๋ยวปีหน้าบ่เอาแล้วล่ะ พวกไอ้นั่น ไอ้อะไรอะ พวกบวบ เพราะว่าเครือมันไอ้นั่นไปถืกอันสวนเพิ่นอีก เพิ่นก็บ่ว่าดอกว่า แต่ว่าก็เกรงใจเพิ่นเนาะ บ่ค่อยได้ไปเบิ่ง เบิ่งอาทิตย์ละเทื่อเอง มันก็ลาว มันอันเกี่ยวขึ้นไปนะจ๊ะ มันพันขึ้นไปเนาะ ไปสวนผู้อื่นก็เกรงใจเพิ่น เดี๋ยวปีหน้าสิเอาแต่พวกโหระพา แมงลัก กะเพรา แตงกวา เนาะ พริกมันเนี่ย เพิ่นเอิ้นพริกมันพี่น้อง พริกหยวกบ้านเฮาน่ะจ้ะ สิมาเฮ็ดบาร์บีคิว แล้วก็สิไปเด็ดพริกข้างนอกอีกสักสองสามหน่วย มันมีอยู่ มาเฮ็ดบาร์บีคิวมื้อนี้จ้ะ เนี่ยล่ะ สิมาอวดผักจ้ะ เมื่อเช้าเด็ดมาได้แค่เนี้ย โอเค เดี๋ยวไปเด็ดผักกันก่อน ไปเด็ดไอ้เนี่ยกัน เดี๋ยวเฮ็ดบาร์บีคิวก่อนค่อยไปเด็ดจ้ะ อันนี้ว่าสิอันนี้ ไปปักชำจ้ะ เนี่ย สามสี่ต้นอยู่นี่ สามสี่ยอด สิไปปักชำอยู่จ้ะ เนี่ยกะเพรา กะเพราอ่ะ ได้เอามาได้นิดเดียวจ้ะ มันบ่ค่อยขึ้น บ่ค่อยงามให้ เนี่ย บ่ค่อยได้เบิ่งหมอ แต่ว่าอันนี้ขึ้นดกดกดี เนี่ย โหระพาเนี่ย แมงลัก แล้วก็แตงกวา เนี่ยจ้า โอเค เดี๋ยวไปเด็ดพริกก่อนนะจ๊ะ จักเพิ่นเอิ้นพริกอีหยัง พริกตัวไอ้นั่นลูกเล็กๆอะ เดี๋ยวมาเฮ็ดบาร์บีคิว จ้า เนี่ย ตอนเนี้ยพี่น้องสิให้เบิ่งจ้ะ ไอ้รถโล่งไอ้นั่น ไอ้แม่จังกับพ่อเพิ่นพากันไปไอ้นั่น เอารถไปศูนย์ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันอะไรอิหยังเพิ่นนั่นล่ะ ก็สิใช้เวลาอยู่สองสามมื้อเพิ่นว่า เพิ่นสิเอารถอันบริษัทมาเปลี่ยนนี่จ้ะ จะเด็ดไปใส่บาร์บีคิว เนี่ย ได้สามสี่หน่วยอยู่จ้ะเนี่ย เด็ดบาร์บีคิว บาร์บีคิว เนี่ยจ้ะ จักเขาเอิ้นอีหยังล่ะพี่น้อง พริกอีหยังล่ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ย แซ่บอยู่เด้ล่ะ ใส่บาร์บีคิว คันซื้อก็แพงเด้พี่น้อง อันนี้หน่วยน้อยอยู่ เพิ่งเด็ดหมอถอนมาจ้ะ นี่เบิ่งนะ หมอขึ้นให้อยู่จ้ะ ลูกเล็กๆๆๆๆ เนี่ย ต้นน้อยๆ หมอกระดกให้เบิ่งนะ เนี่ยจ้ะ อันนี้ต้นผักบุ้งดอกเนี่ย เนี่ย อันนี้พริกจ้ะ อันนี้ก็พริก พริก พริกเนี่ย อันนี้จักจั่งใดบ่ค่อยได้มาเบิ่งหมอ อยู่ในเฮือนกับของอยู่ คันบ่ค่อยได้ออกมาเบิ่งพี่น้อง คันออกจากบ้านก็มีแต่ย่างออกนอกบ้านเลย อันนี้หมอคือบ่เป็นหน่วยให้นี่ล่ะนี่ จ้ะ หมอบ่ค่อยถืกแดดเนาะ พริกมันต้องโดนแดดเนาะ มันจั่งสิขึ้นให้ เนี่ยจ้ะ ประมาณเนี่ย นะจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหน่วย เนี่ยหมอขึ้นให้หลายอยู่นี่ ต้นนี้ลูกน้อยๆ เนี่ยจ้ะ จ้า โอเค ปลูกได้กินอยู่พี่น้อง ก็จ้า เบิ่งเนี่ย คุณตาคุณยายเพิ่นก็เงียบ เนี่ย เขาอยู่กันแบบเนี้ยพี่น้อง เนี่ย ต่างคนต่างอยู่แบบเนี้ย นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวไปเสียบไอ้นี่ก่อนพี่น้อง ไปเสียบไอ้บาร์บีคิวก่อน โอเค พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า จ้า บ๊ายบาย